และก็บอกผมว่าแจ้ง ผมเลยโพสต์ว่าผมเล่นแจ้ง แฟนคลับผมมาครับ แล้วก่อนสิเล่นประมาณ 2 ทุ่ม ตกลงกัน คันบ่ฮอดตี 4 ผมบ่เล่น ผมสิวางงานกลับ ออแกไนซ์ก็ยืนยันว่าโทรไปหานายแล้ว แต่ตี 4 ผมจั่งเริ่มทำการแสดง และฝนตก ผมก็บ่หนี เพราะผมเป็นห่วงแฟนเพลงแฟนคลับผม ผมเฮ็ดวงมา มันบ่แม่นวงหมอลำน้อย มันบ่แม่นหมอลำขนาดเล็ก มันเป็นสิ่งที่ลงทุนเยอะมากเพื่อแฟนเพลง ผมทำวงมา ปีนี้ผมทุ่มกายทุ่มใจทุ่มสุดชีวิต เพื่อผมรัก ผมรักในอาชีพนี้ แล้วผมก็เป็นหัวหน้าวงนี้มาได้ 22 ปี แล้วผมก็เคยเจอปัญหาแบบนี้ เล่นอยู่ไสก็ต้องเล่นแจ้งครับ ผมมีศักยภาพเพียงพอว่าผมเนี่ยเป็นนายกสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมได้รับเกียรติจากสถาบันนะครับ อันทรงเกียรติสองสถาบัน มอบให้ผมเป็นด็อกเตอร์ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย ผมต้องคิดถึงผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณนี่คือนาย นายที่ให้ผมเกิดมา นายที่ให้ผมมีชีวิตอยู่ถึงทุกวัน คือแฟนคลับ แฟนเพลง นี่คือเจ้าภาพ นี่คนที่จ้างผมซื้อบัตรมาแต่ละใบ นี่คือคนที่เลี้ยงชีพผม ผมเสียใจครับ วันนี้ผมเสียใจมากๆ ที่เจ้าหน้าที่สั่งเลิก และตกลงกันแล้ว ออแกไนซ์ไปไหนผมไม่รู้นะ ต้องมารับผิดชอบผม บอกผมว่าจะถึงตี 4 ผมถึงทำการเล่น ถามว่าท่านผมไม่เสียค่าบัตรมา ผมไม่ยอมขายบัตรนะ ผมไม่ยอมขายบัตรเลย ตอน 2 ทุ่มผมถึงขายบัตร ตกลงกันแล้วว่าตี 4 ครับ แล้วจะให้กลับยังไง ธรรมดาเล่นสว่าง ภูไทเล่นที่ไหนต้องสว่าง ลดเสียงผมลดได้ ลดเสียงผมลดได้ แต่สั่งหยุด มันเป็นสิ่งที่แฟนเพลงผมนะครับ เจ้าหน้าที่ อันนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไง ออแกไนซ์ไปคุยกันยังไงผมไม่รู้ ผมถึงออกมาชี้แจงให้แฟนคลับผมได้รับรู้ว่าทำไมต้องเลิก โพสต์บอกว่าเล่นสว่าง มันอย่าหาผมมาเลยว่า ไม่ต้องหาผมมา ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่สว่างผมไม่ไปนะผมบอกแต่ที่แรกแล้ว อัดคลิปไว้หน่อยนะครับแล้วก็โพสต์ด้วย หมอลำมันต้องเล่นสว่าง ถ้าจัดไม่สว่างอย่าไปจ้างหมอลำวงใหญ่มาแสดง จ้างผู้ดนตรีไม่น้อย จ้างนักร้องมาขึ้นเลิกเที่ยงคืนอันนั้นไม่แมน อันนี้ผมรักษาวัฒนธรรมนะ ผมนำวัฒนธรรมมาเสนอให้แฟนคลับแฟนเพลงได้ชมได้ดูกัน ผมเสียใจนะ ครับ มาหลายครั้งแล้วบอกว่าให้เลิกและผมก็ติดต่อกับแกไม่ได้ บอกสัญญาว่าผมว่าใช้ตี 10ผมถึงเปิดเล่น มาจากไหนเนี่ยครับเยอะๆนี่ ผู้มีพระคุณผมทั้งนั้นเลย ผมไม่มีเงินเดือนครับ ผมรับจ้างกินรายวัน ถ้าเจ้าภาพไม่จ้างถ้าแฟนเพลงไม่จ้างผมไม่มีงาน ผมพูดแค่นี้ครับ เล่นต่อ ถ้าเจ้านายสั่งเลิกเราถึงค่อยเลิกมือนี้โทรบอกพ่อนะลาไปบอกพ่อถ้าเพื่อนสั่งเลิกปุ๊บหยุดทันทีครับขอบคุณครับ